เออพี่ครับพี่ครับ พี่จะเข้าไปในข้างในหมู่บ้านหรือเปล่า
อ่า
เออผมขอติดรถไปด้วยนะครับ
เออเออขึ้นมา
เออผมถามอะไรหน่อยพี่
ฮะ
อันนี้เขาเผากันทำไมล่ะครับ
เขาก็เผาเตรียมหน้าดินกันเป็นเรื่องปกติอะทำไมวะ
ปกติเขาทำกันแบบนี้เหรอครับ
เออ ทำไมอะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า พี่ครับพี่ครับนี่เขาทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
อ๋อนายเป็นคนที่กรมป่าไม้ส่งมาใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับ
พอดีเมื่อวานอะป่าแถวนั้นมันไฟไหม้วันนี้ทุกคนในหมู่บ้านก็เลยมาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขากันอะนายมาใหม่อะก็ควรไปร่วมพิธีนะเว้ย
จะหยุดไฟป่าด้วยการก่อกองไฟแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เว้ยไปไหนก็ไปไป
สวัสดีครับลุงผมเป็นนักศึกษาฝึกงานจากกรมป่าไม้นะครับผมอยากจะมาถามข้อมูลว่าทำไมชาวบ้านถึงต้องเผาป่าเพื่อหาของป่ากันด้วยล่ะครับ
การเผาคือวิถีเดิมของเรา ถ้าไม่เผาเราจะอะไรกิน
เออ นี่ทุกคนไม่รู้จริงๆเหรอครับ ว่านี่คือความเชื่อผิดๆถึงไม่เผาชาวบ้านก็ยังมีวิธีอื่นอีกเยอะแยะเพราะการเผาจะทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ และยังส่งผลเสียระยะยาวต่อทุกคนอีกด้วย
เราเผากันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลยทุกคนก็ปกติดีนี่
ผมจะไม่ไหวแล้วนะพี่ คนที่นี่นอกจากจะเผาป่าเป็นอาชีพแล้ว ยังเชื่อเรื่องพิธีกรรมแปลกๆอีก ผมบอกเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อดทนอีกนิดเถอะว่ะ อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มทำอะไรสักอย่าง
เฮ้ย แค่นี้กันพี่
ไปหมอยา ครับ
ไม่อะให้เขาดมยาดมก่อนตอนนี้เขาไม่มีสตินะคะ
ไปไปให้จะไม่ได้ช่วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอยา
เอายาดมให้เขาก่อนได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อ้าวเป็นอะไรกันมา นั่ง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 
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ มีคนเป็นลมมาครับ
ข้ารู้สึกถึงเถ้าถ่านที่แทรกซึมไปทั่วหมู่บ้าน อากาศที่พวกเจ้าสูดดมเข้าไปไม่ใช่อากาศแห่งชีวิต แต่มันคืออากาศแห่งความตาย แม่น้ำจะเหือดแห้ง พืชผลกำลังจะตาย เด็กๆจะหายใจไม่ออก หากพวกเจ้ายังคงเผากันต่อไป
แต่พวกข้าก็เผามาแต่ไหนแต่ไรทำไมเพิ่งมามีปัญหาครับ
สมัยก่อน ป่ายังมีมากกว่านี้ ดินยังอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้พวกเองดูเถิด มันกลายเป็นเถ้าถ่านหมดแล้ว
ถ้าการเผาคือปัญหา เราก็ต้องเปลี่ยนมันนะครับ
ใช่แล้ว เจ้ารับฟังได้ดี จงใช้ปัญญาของเจ้านำทางพวกเขา
นั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้ชาวบ้านเปิดใจรับฟังผมอีกครั้ง ผมได้มีโอกาสสอนชาวบ้านให้ใช้วิธีคลุมหน้าดินแทนการเผาหน้าดิน วิธีนี้นอกจากจะทำให้ชาวบ้านได้เตรียมหน้าดินในการทำเกษตรแล้ว ยังช่วยลดปัญหาการเผาเพื่อเตรียมหน้าดินแบบเดิมอีกด้วย และผมได้รู้ความลับว่าแท้จริงแล้ว ร่างทรงที่ชาวบ้านนับถือมาตลอดคือร่างทรงปลอม เมื่อก่อนพ่อของเขาเป็นร่างทรงของหมู่บ้านนี้ แต่ไม่กี่วันก่อนท่านได้เสียลงจากโรคมะเร็งปอด เธอซึ่งเป็นลูกสาวจึงอยากทำอะไรบางอย่าง เพื่อเปลี่ยนความคิดของชาวบ้าน เธอจึงใช้อาชีพของพ่อมาเป็นเครื่องมือช่วยสื่อสารกับชาวบ้านนั่นเอง สุดท้าย ผมดีใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือหมู่บ้านแห่งนี้ให้น่าอยู่ขึ้น ผมได้มองเห็นการพัฒนาของคนในหมู่บ้าน ทั้งผู้คนที่ไม่เคยเชื่อในการรักษาของหมอ ได้เปลี่ยนความคิดและหยุดความเชื่อผิดๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ทุกคนที่ยอมรับฟังและตระหนักถึงอันตรายของการเผา ว่านอกจากจะเป็นจุดเริ่มต้นของไฟป่าแล้ว ยังเป็นต้นเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคน แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนที่พร้อมจะรับฟังและพร้อมที่จะแก้ไข ผมดีใจที่ได้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของการเปลี่ยนแปลง เพื่อเลิกความคิดเดิมๆ ความเชื่อผิดๆ และผมเชื่อว่าแค่ทุกคนเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวเอง จุดเริ่มต้นเล็กๆเหล่านี้ จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
แต่หากวันใดที่เธอได้พบผู้คนในป่าเธอหนีให้ไกล พวกมนุษย์สุดแสนใจร้ายและอันตรายเธออย่าไว้ใจ โปรดจงหนีเข้าไปให้ลึกให้ไกลในป่าและหายไป อย่าให้รู้ว่าเธอยังเหลือพวกเขาจะมาพรากเธอไป จากตะวัน จากต้นไม้ จากลำธารกว้างไกล จากภูเขา สายลมที่ไกลแสนไกล